ตุ๊กเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ช่องรถสวยมือสอง by ตุ๊กเพชรยนต์ค่ะ พบกับตุ๊กอีกครั้งนะคะ ในการรีวิวรถของทางบริษัทเพชรยนต์บริษัทที่จำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแห่งนี้ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ รถที่ตุ๊กเลือกมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ ก็จะเป็นกระบะสี่ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเจ้า Nissan Navara สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และระยะการใช้งานเพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถไปพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยค่ะ สำหรับเจ้านาวาร่าคันนี้นะคะ จะเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับโคมไฟคู่หน้า เป็นโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานนิสสันนะคะ สภาพโคมไฟสมบูรณ์สวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลย กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นชุดโครเมียมนะคะ เป็นกรอบโครเมียม ตัวใหญ่ๆ โตๆแบบนี้เลย มาพร้อมโลโก้นิสสัน อยู่ในสภาพสวยงามค่ะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ชุดโคมไฟตัดหมอก มีกรอบโครเมียม ตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะคะ กันชนด้านหน้าไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆเลย มีการเก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อย สำหรับเจ้านาวาร่าคันนี้ทะเบียน สองขอไข่ดอเด็ก แปดสี่ศูนย์ห้า กรุงเทพมหานครค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้กันไปเลย เรามาดูส่วนของโครงสร้างด้านข้างกันบ้างค่ะ เริ่มที่ตัวล้อกันก่อนเลย ส่วนของซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อแต่งตีโป่งมาให้แบบนี้ มาพร้อมกับล้อแม็กค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ เป็นแม็กแต่งนะคะ สีดำสวยๆกันเลย เอาใจสายซิ่งน่าดูเลยนะคะ สำหรับเจ้านาวาร่าคันนี้ ในส่วนของซุ้มล้อหน้าสะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีคราบหยดไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็น สวยๆกันไปเลย ติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นกระจกแบบพับมือนะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดมาพร้อมค่ะ ฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะ ตัวขึ้นลงบันได บันไดขึ้นลงนะคะ จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ที่เปิดประตูแข็งแรงค่ะ สวยงามเป็นสีโครเมียมนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนิสสัน สติกเกอร์อยู่ครบ ทั้งสี่ด้านเลย เรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง สำหรับสำหรับในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ จะคุมโทนด้วยสีเบจแบบนี้เลย คอนโซลหน้านะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อน สวยๆ ทำให้ห้องโดยสารดูสว่างนะคะ กว้างขวางขึ้น เบาะที่ลูกค้าจะได้จะเป็นเบาะหนังสีเบจค่ะ สภาพเบาะสมบูรณ์สวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยขาดใดๆเลย สวยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะฝั่งคนขับหรือว่าฝั่งผู้โดยสาร เบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากเลยค่ะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยที่ลูกค้าจะได้จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ สวยๆกันไปเลย สภาพพวงมาลัยไม่มีบอบช้ำใดๆ ไม่มีสึกไม่มีล้อ โลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตกแต่งสวยงาม มีแอร์แบ็กมาพร้อม สวยๆกันไปเลยค่ะ คอนโซลด้านหน้ามีที่วางของให้ด้วยตรงนี้นะคะ ดีไซน์สวยงามค่ะ แอร์ที่ลูกค้าจะได้จะเป็นแบบแอร์แบบนี้เลย จะเป็นแบบแอร์อนาล็อกหมุนปรับระดับ สี่ ระดับมาพร้อม เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ด้วย ที่จุดบุหรี่ตรงกลางหนึ่งช่องค่ะ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะคะ เกียร์ที่ลูกค้าจะได้จะเป็นเกียร์กระปุกนะคะ สภาพเกียร์สวยงามค่ะ หัวหุ้มเกียร์หุ้มด้วยหนังนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ไม่มีสึกหรอ ไม่มีรอยขาดใดๆเลย ตรงกลางมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้สองช่องนะคะ เบรกมือจะเป็นแบบเบรกมาตรฐานจับถนัดมือค่ะ ส่วนของที่พักแขน จะหุ้มด้วย หนังนะคะ สีเดียวกันกับเบาะรถเลย ช่องวางของ กว้างๆแบบนี้เลย เรามาดูความเรียบร้อยภายใน ด้านหน้ากันบ้าง ที่กันแดดใช้งานได้ปกติค่ะ ไฟส่องแผนที่ใช้งานได้หมดเลยนะคะ ที่บังแดดฝั่งคนขับใช้งานได้ปกติค่ะ มาดูตัวน็อตซอกประตูกันบ้าง น็อตซอกประตูอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะคะ สมบูรณ์ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย ทั้งสองข้าง รอยแต้มสีจากโรงงานเห็นชัดเจน สวยๆกันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยสำหรับเจ้า Navara คันนี้ มาดูส่วนของแผงประตูกันบ้าง แผงประตูจะคุมโทนด้วยสีเบจนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลเข้ม ที่เปิดประตูจะเป็นโครเมียมค่ะ มีปุ่มปรับกระจกนะคะ ซ้ายขวาขึ้นลงภายในตรงแผงประตูนะคะ มีเซ็นทรัลล็อก และ ตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกนะคะ สี่ด้านเลย มาพร้อมกับลำโพงคู่ใหญ่ๆหนึ่งคู่นะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้ตรงกลาง สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ เรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง สำหรับเจ้านาวาร่าคันนี้นะคะ จะเป็นกระบะสี่ประตูนะคะ สวยๆกันแบบนี้เลย ด้านหลังก็คุมโทนด้วยสีเบจ เบาะหนังเช่นกัน สภาพเบาะ สวยงามไม่มีรอยแตกขาดใดๆเลย ซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับเจ้านาวาร่าคันนี้ มีแอร์ให้ตรงกลางด้วย พื้นพรมสะอาดสะอ้านนะคะ ตัวน็อตซอกประตู สวยงาม เม็ดอาร์ตเรียงตัวกันสวยงาม เรามาดูส่วนของกระบะกันบ้าง ซอกกระบะนะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบเรียงตัวสวยงาม เห็นชัดเจนค่ะ ซุ้มล้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบตีโป่งแบบนี้เลย แม็กแต่งซิ่งสีดำทั้งสี่ด้าน สภาพแม็กสวยๆค่ะ ภายในซุ้มล้อสะอาดสะอ้าน ตัวน็อตอยู่เหมือนเดิม ส่วนของช่วงล่างนะคะ รอยคานทุกอย่าง ตรงๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยการตัดแต่งใดๆเลย รับรองได้ว่ารถของเราไม่มีการชนหนักจมน้ำ แน่นอน ไม่มีการกลับสีใดๆเลย ในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง สำหรับด้านท้ายนะคะ ลูกค้าจะได้โคมไฟเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้อยู่ครบ เป็น Nissan Navara ตัว E นะคะ กันชนด้านหลังจะเป็นโครเมียม ไม่มีร่องรอย การชนใดๆเลย ติดตั้งกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อย โลโก้เป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยงาม อยู่ครบที่เปิดประตูค่ะ เออขอโทษค่ะ ที่เปิดกระบะ คงทนเรียบร้อย ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อย สภาพ มีการใช้งานบ้างนะคะ เป็นธรรมดาของรถมือสอง แต่สภาพไม่น่าเกลียด สวยๆกันอยู่เลย น็อตทุกอย่าง อยู่เหมือนเดิม เรามาดูส่วนของโครงสร้างด้านข้าง ฝั่งซ้ายมือกันบ้าง สวยๆกันไปเลยนะคะ ผิวพรรณผุดผ่องมากเลยสำหรับเจ้านาวาร่าคันนี้สีขาวสวยๆกันไป ตอนนี้ทางบริษัทเรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้ามากมายหลายอย่างเลย ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ศูนย์บาทสามารถออกรถได้ค่ะ ลูกค้าเตรียมเอกสารมาให้พร้อมนะคะ ภายในวันเดียวสามารถรับรถกลับบ้านได้เลย ออกง่ายได้ทุกอาชีพค่ะ เรามีไฟแนนซ์หลายสถาบันรองรับนะคะ โทรมาปรึกษามาพูดมาคุยกับตุ๊กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของค่าผ่อนนะคะ ค่างวด โทรมาปรึกษากับตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ตุ๊กก็ เค จุด ที โอ โอ เค สองสาม นะคะ ตอนนี้ตุ๊กก็จะพามาดูสภาพสวยๆของรถกันเลย รับรองได้เลยค่ะว่ารถของเราสามารถตรวจสอบได้นะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงแน่นอน ลูกค้าซื้อไปจัดโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ล้อแม็กแต่งซิ่งสีดำทั้งสี่ด้านเลย เดี๋ยวตุ๊กจะพามาดูภายในช่วงล่างกันบ้าง สำหรับช่วงล่างของเจ้านาวาร่าคันนี้นะคะ ช่วงล่างเดิมๆนะคะ รอยคานทุกอย่างแข็งแรงทนทาน ไม่มีการตัดแต่งตัวถังใดๆเลย สวยๆกันไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามมาพูดมาคุยกับตุ๊กได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า แอด ไอ ดี ไลน์ ตุ๊กก็ เค จุด ที โอ โอ เค สองสาม นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรี ต่อไปตุ๊กจะพามาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันบ้างค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ สภาพเครื่องยนต์ก็อย่างที่คุณลูกค้าได้เห็นเลย เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ไม่มีคราบหยดไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็น สภาพทุกอย่างสวยๆกันไปเลยค่ะ รอยน็อตซอกกระโปรงหน้า อยู่ครบค่ะ รอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างเห็นชัดเจน โลโลโก้ปั๊มนิสสันเห็นชัดเจนค่ะ ทุกอย่างอยู่ครบมากเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ น็อตอีกฝั่ง อยู่ครบค่ะ สวยๆกันไปเลย รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงตัวสวยงาม ติดตั้ง เอ บี เอส มาให้แล้วเรียบร้อย รอยแต้มสีจากโรงงานเห็นชัดเจนค่ะ คานด้านหน้าด้านข้างตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ รับรองได้เลยค่ะว่ารถของเราไม่มีการชนหนักมาแน่นอน เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยงามค่ะ ห้องเครื่องสวยงามนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย ลูกค้าสามารถเข้ามาตรวจสอบรถได้นะคะ เข้ามาทดลองขับค่ะ หรือว่าจะให้ช่างเข้ามาดูก็ได้นะคะ เรารับรองได้ว่ารถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอน สวยๆกันไปเลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้ามากมายหลายอย่างเลย ลูกค้าออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ อย่าลืมโทรมาปรึกษามาพูดมาคุยกับตุ๊กนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ดี ทวนอีกครั้งนะคะสำหรับเจ้านาวาร่าคันนี้นะคะ จะเป็นนาวาร่า สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมระยะการใช้งาน เก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากเลย ลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามมาพูดมาคุยกับตุ๊กตี้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ตุ๊กเคจุด ที โอ โอ เค สองสาม นะคะ สะดวกเข้ามาดูรถก็ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรีค่ะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถฝากข้อความและฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะติดต่อกลับไปค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ